กูต้องลงไปข้างล่างอีก ไอ้เหี้ย โอ้เอ้ย เฮ้ยห้องไหนห้องนอนกูเปิด โอเค สวัสดีครับนี่คุณก็อยู่กับรายการ JOKER BLACK 47 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับช่วงคนจู้ผีนะครับผมเราก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า GO TO BED นะครับ เป็นเกมผีเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ อย่าให้ขาดตอนกันเลยทีเดียว ซึ่ง <coughs> เกมนี้ผมก็ เป็นยังไงอ่ะ ผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ เข้าสโลแกนที่สุดก็คือ ไม่น่ากลัวเราไม่เล่น น่ากลัวเราเล่นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมคอไม่ค่อยดีนะครับ ค่อนข้างเจ็บคอ แล้วก็มีอาการคันคอ แล้วก็ <coughs> เสียงแหบนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบ เสียงที่การพูดในตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับกำลังเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะทุกคน แล้วก็แอร์ผมเพิ่งซ่อมนะครับ อาจจะมีอาการแบบว่าคอแห้งเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ มาเล่นเกมผีกันเลยดีกว่านะครับ ช่องนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็ หาเพื่อนมานั่งดูแล้วก็เอาขนมเอาข้าวอะไรมาเตรียมนั่งดูไปตกใจไปพร้อมกันนะครับ เราไปเริ่มกันดีกว่าไป ซับตัวชั่นนะครับ Object A GO TO BED ก็แค่ไปนอน GO TO BED โอเค เริ่มมากด E เปิดประตูได้นะครับ เราไม่สามารถปิดไฟได้ เริ่มมามันบอกให้กูไปนอน GO TO BED กูก็นอนดิ เออก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เกมไม่เห็นยากไหนเลยวะ เอ้ย เอ้ย ปิดไฟให้กูด้วยเหรอ ฮะ กูล็อกแล้ว แต่ที่กูยังไม่ได้ล็อกเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย เหี้ย ไอ้สัส เอาแล้วมันไม่ได้บอกให้กูล็อก เรียบร้อย มันเข้ามาแล้ว เอ้ยเอ้ย fail เลยเหี้ย someone เข้ามาในบ้าน เอา แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันห้ามล็อก ว่ามันให้กูล็อก ไอ้เหี้ยเกมแม่งส้นตีนชิบหาย <laughs> โอเค อ๋องี้ โอเคได้เลยมึงอยากเล่นกับกูใช่ไหม ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างครับ ยังไงต่อ ประตู ล็อก <coughs> มีอะไรอีกเบ้า ฮะ อะไรวะ สัญญาณเตือนภัยเหรอ เปิด กูไล่เช็คเลยนะ ถ้าเกมจะเล่นอย่างเงี้ยกับกู โอ้ย เก็บมีด โอ้ยเหี้ย เอาว่ะ ถ้าเกิดกูไม่เช็คนี่กูแพ้เลยนะเนี่ย จานเก็บจานไหม กดนั่งได้ไหม กดนั่งไม่ได้ เก็บจาน เก็บมูลเก็บมีด ทุกอย่างที่เข้ามาจะไม่ทำเหี้ยอะไรไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้ มึงจะโดนกูตอกแน่ ปึ๊บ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 ปิดไฟไหม ปิดไฟไหม ปิดไฟไม่ได้ครับ ซึ่งตอนนี้เราหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ประตูล็อก2ชั้นนะตู้เย็นปิด ไฟปิด ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยเกม โอเค ไป ล็อก ล็อกไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ไม่เดี๋ยวมันล็อกให้เองแหละ เรานอนกันดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้กูล็อกหมดแล้ว มึงเข้าบ้านกูไม่ได้แน่ๆ ถ้ามึงเข้าบ้านกูได้นะ มึงไม่ใช่คนแล้ว มึงตายเหอะ คุณล็อกประตูหรือยัง ล็อกแล้ว ไอ้ควาย กูล็อกหมดทุกอย่างแล้วโง่ กูล็อก window หรือยัง แค่ปิดเฉยๆ แต่น่าจะล็อกแล้วล่ะ <coughs> เพราะมันกดอะไรไม่ได้มากกว่านี้ คุณเปิดระบบความปลอดภัยหรือยัง กูเปิดแล้ว เอ้า ไอ้เหี้ยแม่งพังเข้าหน้าต่างกูไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย คุณเก็บมีดหรือยัง กูเก็บแล้ว ตำรวจมา มึงโดนจับแน่ ไอ้เหี้ยโคนัน โจรในโคนันชัดๆ โอ้โหแต่เหี้ยตำรวจมาโคตรไวอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่กูตายห่าไปนานแล้วเนี่ย ตำรวจแม่งมาตอนจบนะครับ เรียบร้อย คุณรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ โอเค เฮ้ย station 2แล้วว่ะ เหี้ยมีหลายด่านด้วยเหรอ เอาจัด โอเค GO TO BED เหมือนเดิม เกมแม่งไล่กูไปนอน แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นว่ะคุณผู้ชม ผมไล่เช็คทีละจุดเลยนะ แบบเดิมมันเนี่ย อุ้ย เราเปลี่ยนที่อยู่ครับ เก็บมีด <coughs> อย่างแน่นอน เราต้องเปิดระบบรักษาความปลอดภัยปุ๊บ ล็อกประตู กูว่ามันต้องไม่ง่ายขนาดเนี้ย จริงป่ะ คุณผู้ชม เอ้ย มันคืออะไรวะ ถ้าเกมมันง่ายขนาดนี้จริง มันก็แทบจะไม่ใช่เกมสยองขวัญเลยนะ ถ้าเราจับทางได้ตั้งแต่แรกอะ คุณผู้ชมว่าไหม มันก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะ หน้าต่างอะไร แอร์อะไร เราก็ล็อกหมดแล้ว ทุกอย่างเราเรียบร้อยครับ ซึ่งตอนนี้เรากดนั่งไม่ได้ด้วยนะ ผมขอดูเช็คความเรียบร้อยก่อน ไอ้เหี้ยตู้เหี้ยเนี่ยโคตรน่าสงสัยเลยว่ะ มันมีอะไรปะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะ ขวด มันคงไม่ใช่ขวด ไอ้เหี้ยแต่ขวดมันใช้ฆ่าคนได้คุณ เราไม่เก็บขวดให้ดีๆวะ เหี้ย จริงๆเราควรเก็บขวดด้วยนะครับ เก็บทุกอย่างที่เป็นของมีคมให้หมดเลย ตรงนี้ไม่มีนะ กูนอนแล้วนะ กูนอนจริงๆนะ กูนอนแม่งละไอ้เหี้ย ไม่สนว่ะ กูจะนอนปิดไฟเลย ปิดไฟระยะบลูทูธ เจ๋ววะล่ะ โอเค คุณเช็คเฮาส์แน่ใจหรือยัง เรียบร้อย คุณแน่ใจนะ กูแน่ใจ เยี่ยม เอ้ย งี้เลยเหรอ ก็คือถ้าเกิดกูแน่ใจก็คือ รอดเลยเหรอ เอ้า ฮะ กูอยู่ไหนเนี่ย ทำไมสภาพมันเหี้ยขึ้นอ่ะ โอ้โห แน่ใจก็เหี้ยแล้ว กูต้องออกไปจากที่นี่ เอาไม่ใช่นอนแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยนอนไม่ได้แล้วคุณผู้ชม เหี้ยแล้วไง โอ้โห ทางยาว โอ้ เหี้ยคราวเกมที่แล้วกูเจอ เนื้อหมูตากแห้ง โอ้ย มีศพ เกมนี้กูเจอเนื้อหมูลงฆ่าสัตว์อีก ล็อก อะไรอะ ศพคนเต็มไปหมด แย่แล้วไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ กูนึกว่าหน้าคน แม่งทำอย่างเหี้ยเลยครับคุณผู้ชม ใครที่ไม่ชอบคำหยาบคายผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ไหวจริงๆว่ะ เฮ้ย นี่ศพคนสดๆเลย เหี้ยโดนตอกจนตายเลยคุณ ดูดิ บานหมดแล้วเนี่ย เลือดไหลออกทางท้องเลยอะ ไอ้เหี้ยกูว่าเหี้ยนี่ลุกชัวร์ มันแกล้งตายครับ อ้าย เฮ้ย แล้วแม่งก็หายไปอย่างนี้แหละ เหี้ยศพ แม่งทำเป็นแกล้งนอนในสัตว์ทำให้กูตายใจ แล้วก็หายไปแบบไร้ร่องรอยนะครับ แล้วมันก็ไปรอกูอยู่ในห้องนี้ใช่ปะล่ะ มาดิสัตว์ กูรอดไอ้เหี้ย กูต้องรอดแล้ว โอ้โหต้องหาทางออกอีก ไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วกูล็อกตัวเองนะเนี่ย โอ้โหต้องใช้โค้ด ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห ประตู ผมทำอะไรได้บ้าง ก็คือหาทางออกเหรอหน้าต่างเหรอ คอก มันถ้าเกิดเราพังมันจะมีสัญญาณแจ้งเตือนความปลอดภัยออกมานะครับ ผมเขาทำอะไรไม่ได้เลยดิ เข้าห้องนอนก็เข้าไม่ได้เนี่ยคุณดูดิ แล้วกูทำอะไรอ่ะ ถามจริง ปิดสัญญาณความปลอดภัย ฉันต้องตัดไฟเหรอ กูต้องตัดไฟเหรอ ตัดไฟจากไหนอะ Check the knife กูก็เอาไปเก็บแล้ว กูต้องลงไปข้างล่างอีก ไอ้เหี้ย โอ้เอ้ย เฮ้ยห้องไหนห้องนอนกูเปิด เรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งใส่กูตายห่า โอเคเกมจบแล้วโอ้โห เป็นเกมขอบคุณสำหรับการเล่นเกมผีสั้นนะครับจากโจเซฟ มาลคลาร์กนะครับผม Thanks for playing โอเค เกม คือเกมอ่ะมันจะพยายามทำให้เราตายใจไว้จากการที่เราต้องแบบว่าทำรูทีนเดิมๆเพื่อรักษาตัวเองว่าตัวเองปลอดภัยแล้วแต่ สุดท้ายนะครับการที่เราทำอะไรแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่ประโยชน์นะครับ มันไม่ได้ช่วยให้เราปลอดภัยขึ้นเลย แล้วก็กลายเป็นแบบว่าเป็นผลเสียกับตัวเองอีกที่เรายิ่งล็อกเรายิ่งออกไปยากเท่านั้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่า ยังไงอะ มัน ไม่มี jump scare นะแต่ผมรู้สึกว่ามันหลอนใช้ได้เลยนะเกมนี้ผมให้คะแนนแบบ6 เต็ม 10เลยอะโอ้โหแบบ ไม่มี jump scare ไม่มีอะไรแต่มีบรรยากาศล้วนๆเลย คือ หักมุมใช้ได้เลยก็คือใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม คอมเมนต์มาคุยได้ใต้คลิปใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนเกมแนวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับช่องนี้ไม่ด่ามั่วซั่วนะฮะโอเคแล้วก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า